สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สามร้อยหกสิบสี่ กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผมนี่นะครับตรงนี้เลยนะครับ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจว่าสนใจพระรายการไหนนะครับผมแล้วก็ให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับแล้วก็สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับผมชมให้ชอบชมให้ถูกใจนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพี่ๆสามารถรอรับพระที่บ้านได้เลยนะครับพี่ๆผมก็จะจัดส่งทางไปรษณีย์ไทยให้นะครับถึงมือพี่ๆครบถ้วนตรงตามในคลิปวิดีโอแน่นอนนะครับผมสวยตรงตามในคลิปแน่นอนนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่หมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับ นี่นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นรุ่นรวยไม่หยุดนะครับพี่ๆปีสามห้านะครับหลวงปู่หลิวนะครับ สวยๆเดิมๆสามองค์นะครับผมพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับใน อี พี นี้แบ่งปันพร้อมกันสามองค์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูแต่ละองค์นะครับผมอันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผมสามองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับพี่ๆสำหรับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับผม เป็นรุ่นยุรวยไม่หยุดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ อันนี้มาพร้อมกับสามองค์น่าจะเป็นชุดกรรมการนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ปีสามห้านะครับผม สามองค์สามเนื้อนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมชุดกรรมการนะครับผมชุดนี้นะครับ สวยสดงดงามครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผมนี่เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับ องค์ถัดมาครับผมองค์ที่สองในชุดนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆครับพี่ๆลองดูผิวกันนะครับ เต่าหลวงปู่หลิวนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับ ปีสามห้านะครับพี่ๆสามองค์นะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับอันนี้จะมีต่อโค้ดหมายเลขด้วยนะครับผมเป็นแปดสิบแปดนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับผมท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันเลยนะครับ องค์ถัดมานะครับผมเป็นองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผมก็คือองค์ที่สามนั่นเองนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆครับ นี่นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ รุ่นรวยไม่หยุดนะครับผมเนี่ยนะครับชื่อรุ่นดีด้วยนะครับผม สำหรับหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมราคาแบ่งปันพร้อมกันทั้งหมดสามองค์นะครับผมสามองค์สามรายการแบบนี้นะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสองนะครับหมายเลขสองนี่จะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมหลังแบบนะครับผมเนื้อผง นะครับผมเห็นไหมครับวัดเครือวันนะครับ องค์นี้นะครับผมมาพร้อมกับการ์ดนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับพี่ๆพี่ๆลองดูผิวกันนะครับ สำหรับหมายเลขสองนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม นี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมลงกล้องให้ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับ สวยสดงดงามนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำเป็นการ์ดนะครับผมให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับนี่นะครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมพิมพ์หลังแบบนะครับผมเนื้อผงวัดเครือวันจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นประเภทพระปิดตานะครับผมที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปัน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมรายการถัดมาครับเป็นหมายเลขที่สามนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ สวยๆเดิมๆครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะครับผมปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับพี่ๆองค์นี้ครับ สวยๆเดิมๆครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมหลังหนังสือนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์กลางนะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับ นี่นะครับผมเป็นตัวทอด้วยนะครับผมตัวทอตรงบนฐานบัวนะครับผมแต่อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์กลางนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมหมายเลขสี่นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับหมายเลขสี่นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ห้านะครับผมอันนี้จะเป็นพระ เม็ดขนุนนะครับนี่นะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมนาคนะครับ พระเม็ดขนุนนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขห้านะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่หกนะครับผมอันนี้เป็นที่ระลึกนะครับผมเหรียญหล่อโบราณนะครับ ฉลองวิหารนะครับผมของพระอาจารย์ดิเรกนะครับผมวัดหนองทรายนะครับปีสองห้าหกหกนะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับผมหมายเลขที่หกนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ดิเรกนะครับผมเนี่ยนะครับวัดหนองทรายนะครับ ปีสองห้าหกหกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผิวก็จะเดิมๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับผมด้านหลังจะมีรอยจานมือนะครับ นี่นะครับผมสวยสดงดงามครับ เหรียญพระอาจารย์ดิเรกนะครับผมวัดหนองทรายนะครับ ผิวนี่จะสวยมากนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมเลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขเจ็ดนะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นพิมพ์ปลดหนี้หลังยันนะนะครับนี่นะครับรายการหมายเลขที่เจ็ดองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมฝังตะกรุดตรงนี้นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมพระปิดตานะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหลังยันนะนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับ ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจหมายเลขไหนก็สามารถคุยราคากันได้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นเหรียญหมายเลขแปดนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญพระครูรุ่งนะครับ นี่นะครับผมพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะครับ หมายเลขแปดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระครูรุ่งนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับพี่ๆ วัดท่ากระบือนะครับ สวยสดงดงามครับ พี่พศนะครับผมสองสี่แปดสี่นะครับผมเห็นไหมครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมราคาแบ่งปันหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระครูรุ่งนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขเก้านะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรุ่นแรกนะครับ ปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญพระครูวิริยกิตินะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนั่นเองนะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผม ฉลองอายุนะครับผมครบรอบแปดสิบปีนะครับผมพศสองพันห้าร้อยสิบนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมธนบุรีนะครับ หลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหมายเลขเก้านะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบนะครับผมวันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับเป็นหลังยันนะเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับปิดตาหลังยันนะนะครับผมเห็นไหมครับ มีฝังตะกรุดนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ ถ้าในถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบเอ็ดนะครับผมวันนี้จะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับ พ่อแก้ววัดเครือวันนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมปิดตาพ่อแก้วนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมลองดูผิวกันได้เลยนะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามครับ หมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบสองนะครับผมอันนี้จะเป็นที่ระลึกนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมรุ่นพิเศษนะครับสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับพร้อมกล่องกำมะหยี่สีเหลืองนะครับผมเป็นกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนะครับรายการหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมเป็นรุ่นพิเศษนะครับผมพศสองห้าสองสามนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ นี่นะครับหน้าหลวงพ่อคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับผมนะครับรุ่นพิเศษสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบสองนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับผมจะเป็นพระเจ้าสัวนะครับผมหลวงปู่บุญนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผงยานะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับ วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะครับนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นเนื้อผงนะครับพี่ๆไม่ใช่เนื้อโลหะนะครับ เป็นเจ้าสัวนะครับผมซุ้มดอกพิกุลนะครับ พี่ๆลองดูผิวกันนะครับผม แบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังจะเป็นรอยจานนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับผม หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับผมผมได้มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรนะครับเดี๋ยวผมจะนำออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว ตรงตามด้านบนเลยนะครับและนี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระเจ้าสัวนะครับผมพิมพ์ซุ้มดอกพิกุลนะครับผมวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นเนื้อนะครับผมผงยานะครับรายการที่ศูนย์สองนะครับผมได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมราคาแบ่งปันครับผม หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์เจ็ดนะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยงดงามนะครับนี่นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับผมพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผมวัดป่าถ้ำขามนะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผมศิษฐานอากาศสร้างถวายนะครับ นี่นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชานะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับผมรายการถัดมาครับหมายเลขที่สิบห้านะครับผมวันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์ปลดหนี้นะครับฝังตะกรุดสามดอกนะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆแบบนี้แล้วนะครับ นี่นะครับผมอยากให้พี่ๆได้องค์ที่ถูกใจนะครับผมไปเช่าหาเช่าบูชากันนะครับ รายการนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับ สวยๆเดิมๆครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาถาโรนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ มีรอยจานเดิมๆเลยนะครับผม หลวงพ่อกวยนะครับผมเนี่ยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับผมดูหน้าหลวงพ่อนะครับ เหรียญสวยมากนะครับพี่ๆมีรอยจานด้วยนะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม หมายเลขที่สิบหกนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบเจ็ดนะครับผมอันนี้น่าจะเป็น เหรียญพระพุทธไตรนะครับผมนี่นะครับ วัดพนัญเชิงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับผมนี่นะครับ พี่ๆลองดูผิวกันได้เลยนะครับผม พระพุทธไตรรัตนนายกนะครับ วัดพนัญเชิงนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะครับ พุทธาภิเษกณปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เหรียญพระพุทธไตรรัตนนายกนะครับผม สวยงดงามครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบแปดนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่นะครับผมเหรียญกฐินรุ่นแรกนั่นเองนะครับผมถ้าจะเรียกง่ายๆนะครับ รายการหมายเลขที่สิบแปดองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ เนื้อองค์นี้สวยมากๆนะครับผมนะครับพี่ๆลองดูผิวกันนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ หลวงปู่ศิลานะครับผม สิริจันโทนะครับ เก้าสามศูนย์นะครับผมเป็นต่อโค้ดหมายเลขนะครับพศสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับ เหรียญสวยเดิมนะครับพี่ๆหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดถูกใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมวันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นยันดวงเล็กนะครับผม รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีหมายเลขที่สิบเก้าองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ยันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผม หมายเลขที่สิบเก้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ขออนุญาตเก็บใส่กล่องเดิมสักครู่นะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมจะเป็นขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมจะเป็นแจกผ้าป่านะครับผมสร้างโรงเรียนนะครับ นี่นะครับหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผม ราคาห้าร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่ยี่สิบนะครับ สวยสดงดงามครับผม ผิวเดิมๆนะครับ ด้านหลังก็จะมีฝังเม็ดข้าวสารดำนะครับ แล้วก็เป็นประทับตรานะครับผมแจกผ้าป่าสร้างโรงเรียนไปนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นสร้างบารมีนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ ผมจะพยายามเอียงให้พี่ๆดูนะครับผมเพราะว่าแสงไฟสะท้อนเนาะครับเนาะ นี่นะครับให้พี่ๆได้รับชมผิวกันก่อนนะครับ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับของวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับผม สวยงดงามนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อกลั่นวัดพญาการามนะครับผมปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะครับหมายเลขที่ยี่สิบสององค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ ที่ระลึกนะครับผมในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะครับผมลงยาสีเหลืองนะครับ นี่นะครับผมพศสองพันห้าร้อยเก้านะครับผม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมวัดโสธรวรารามนะครับผมวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับพศสองพันห้าร้อยเก้านะครับผม นี่นะครับเป็นลงยาสีเหลืองสวยมากนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผม องค์นี้นะครับผมจะเป็นปิดตานะครับผมพิมพ์มหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ และสำหรับรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมจะเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับ สำหรับรายการนี้ครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆครับ ปิดตาเนื้อก้นครกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมจะเป็นหลังยันนะนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ หมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผมเนี่ยนะครับสีเขียวๆนะครับผมเนี่ยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับมีเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับพี่ๆสามารถโทรหรือว่าจะเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ มาเบอร์นี้ก็ได้นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมอยากให้พี่ๆเช่าองค์ที่ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับท่านใดถูกใจรายการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ